ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง ภูมิใจเสนอ สื่อวีดิทัศน์ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิต คือการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง โดยเริ่มต้นจากความอยากรู้ในเรื่องนั้น และเราต้องการหาความรู้หรือหาคำตอบด้วยตัวเอง เรื่องที่อยากรู้นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งเรียนในห้องเรียน หรือต้องเอาความรู้ไปใช้ในการสอบ แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เสริมทักษะบางอย่าง หรือเพื่อให้เราสนุกกับการได้ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เพศอะไร หรือศาสนาใดๆ ทุกคนล้วนสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้นั้นจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็ก เพราะในช่วงวัยเด็กนั้นเป็นวัยที่เริ่มจดจำและทำตาม หากครอบครัวใดมีการบ่มเพาะหรือปลูกฝังการเรียนรู้ที่ดี การพัฒนาทักษะที่ดี จะส่งเสริมให้เด็กนั้นเป็นคนที่อยากรู้ อยากเห็น มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ในปัจจุบัน โลกเรานั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมาย ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นเพียงเวลาไม่กี่ปี จากที่เราเคยนั่งดูโทรทัศน์ ปัจจุบันหลายๆบ้านไม่ได้ดูโทรทัศน์ แต่ดูรายการต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต การที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ทำให้สังคมแห่งการเรียนรู้เปิดกว้างมากขึ้นตามไปด้วย เมื่อเราเข้าถึงเทคโนโลยีในการสื่อสารมากขึ้น ความรู้จึงไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนหรือตำราเรียนเท่านั้น จึงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากขึ้น ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ด้วยเช่นกัน เราจะเห็นได้ว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นตั้งแต่เรายังเด็กจนกระทั่งเราแก่ตัวลง ซึ่งมนุษย์จะมีแรงผลักดันตามธรรมชาติในการเรียนรู้ที่จะเติบโต และทำให้ชีวิตดีขึ้น นอกจากนั้นยังทำให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเอง โดยมุ่งเน้นไปยังแนวคิดและเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรา และท้ายที่สุด การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ขอแค่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ เติมเต็ม และพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ การเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้ไม่เพียงแต่เพิ่มพูนความรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงและเป็นการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นอีกด้วย ขอให้ทุกคนไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการเติบโตไปด้วยกันทุกวัน สุดท้ายนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง ขอขอบพระคุณทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำขอน้อมรับและขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขอบคุณครับ